สวัสดีครับ วันนี้พบกับนัทเช่นเคยนะครับ ที่ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้านะครับ ตลาดรถกลางคืนเปิดบริการทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดนะครับที่นี่ วันนี้นะครับ เดี๋ยวนัทจะพาชมนะครับ คันนี้เลยนะครับ ครับเป็นรถ Mazda สอง นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสาม High Sedan นะครับ คันนี้ใช้งานมาน้อยมากครับ วิ่งมาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน กิโลนะครับ คันนี้ราคาป้ายแดงออกห้างอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาโปรโมชั่นตอนนี้ของเราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ประหยัดเงินจากรถใหม่ป้ายแดงถึง สองแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทเลยทีเดียวนะครับ จะพาชมรอบๆคันนะครับ แล้วก็ด้านในนะครับ ว่าคันนี้ออปชั่นด้านนอกและด้านในมีอะไรบ้างนะครับเชิญเลยครับ กระจังหน้านะครับ มาพร้อมนะครับ โครเมียมตกแต่งด้วยเคปล่านะครับ ระบบไฟหน้าเป็นระบบไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับ ล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ พร้อมดิสเบรกคู่หน้านะครับ กระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ รุ่นนี้เป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ แบบ Keyless Entry นะครับ สามารถปลดล็อกและล็อกรถตรงมือเปิดประตูได้เลยครับ ส่วนล้อหลังนะครับ ก็จะเป็นเบรกดัมนะครับ รุ่นนี้ ส่วนด้านกันชนหลังนะครับ มาพร้อมเซ็นเซอร์กะระยะถอย สี่ ตำแหน่งนะครับ ระบบไฟท้ายรุ่นนี้จะเป็นระบบไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านในห้องโดยสารกันเลยครับ รุ่นนี้เป็นเบาะผ้านะครับ เบาะสะอาดเหมือนใหม่นะครับ คันนี้ เบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ส่วนด้านห้องโดยสารด้านหลังนะครับ ภายในกว้างขวางนะครับ นั่งสบายนะครับ ไม่อึดอัดนะครับ รุ่นนี้ คนหลังไม่ติดนะครับ เข่าไม่ชนนะครับ นั่งสบายนะครับ เดี๋ยวเชิญฝั่งนี้เลยครับ ด้านหลังนะครับเป็นเบาะผ้านะครับนั่งสบายนะครับ เบาะเดิมโรงงานนะครับไม่มีรอยนะครับคันนี้ภายในเหมือนใหม่มากครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงคอนโซลกลางกันครับ รุ่นนี้เป็นระบบแอร์ออโต้นะครับ เครื่องเล่นมาพร้อมวิทยุ นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ คอนโซลด้านหน้านะครับตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ รุ่นนี้เป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับหก speed นะครับ มาพร้อมโหมด manual นะครับ ตัวนี้เป็นระบบปุ่มกด Start Engine แล้วนะครับรุ่นนี้ พวงมาลัยนะครับมาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับ สามารถ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงพวงมาลัยได้เลยนะครับ เลขไมล์นะครับอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโลนะครับเลขไมล์ ถือว่าใช้งานมาน้อยมากครับคันนี้ ส่วนเกียร์นะครับคอนโซลเกียร์นะครับตกแต่งด้วยลาย Kevlar นะครับ สวยงามครับคันนี้ ทั้งภายนอกและภายในเหมือนใหม่นะครับคันนี้ไม่มีรอยเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าเครื่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาชมด้านห้องเครื่องกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซีนะครับอัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลลิตรนะครับถือว่าประหยัดมากนะครับรุ่นนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้านะครับน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยถอดนะครับ ไม่มีการถอดมานะครับ น็อตเดิมนะครับ โครงสร้างตัวถังเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิมนะครับ ที่นี่ของเรานะครับผ่านการตรวจสภาพ INSPECTION จากบริษัทวันดูคานะครับการันตีรถของเราไม่มีอุบัติเหตุไม่มีชนมานะครับ ห้องเครื่องสะอาดมากครับคันนี้ ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับไม่มีการถอดมานะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ก็ยังอยู่นะครับอยู่ครบเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการแกะมานะครับคันนี้ ด้านกันชนหน้านะครับไม่มีรอยนะครับ กันชนหน้าไม่มีริ้วรอยนะครับซื้อไปไม่ต้องเก็บสีนะครับคันนี้ ดูรอบๆคันได้เลยนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับส่งมอบรถนะครับของเรานะครับจะ นำรถเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องที่ศูนย์ให้ลูกค้านะครับแล้วก็ขัดเคลือบสีให้นะครับคันนี้ ซื้อไปคันนี้ถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ช่วงล่างเครื่องแอร์เย็นนะครับคันนี้พร้อมใช้งานได้เลยนะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ สำหรับโปรโมชั่นนะครับเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถไม่ต้องใช้เงินได้เลยนะครับ ผ่อนสบายยาวๆนะครับแปดสิบสี่เดือนนะครับ ไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ยนะครับมี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีหรือว่า สองจุดเจ็ดห้า ตลอดอายุสัญญานะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้นะครับสามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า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  ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเรามาชม ข้างในกันต่อนะครับ ซอกในประตูหน้านะครับ เดิมนะครับ หัวน็อตไม่มีรอยถอดนะครับ หัวน็อตเสาประตูกลางนะครับ มาชมเม็ดอาร์คกันครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับคันนี้ เม็ดอาร์คสวยงามครับ เดิมจากโรงงานนะครับ แต่ก็มาดูซอกในประตูหลังฝั่งขวานะครับ หัวน็อตเดิมไม่มีการถอดมานะครับคันนี้ ตัวถังโครงสร้างเดิมนะครับ เม็ดอาร์ค ประตูหลังนะครับ ด้านในนะครับ เดิมๆนะครับ แล้วก็ซอกในประตูหลังนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับ หัวน็อตไม่มีการถอดมานะครับ ไม่มีรอยขันนะครับ เดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ ซื้อที่นี่มั่นใจได้ครับเรามีใบรับประกันตัวถังโครงสร้างนะครับตรวจ INSPECTION จากบริษัทวันดูคานะครับ การันตีรถของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูประตูหน้าฝั่งซ้ายกันต่อครับอันนี้ประตูด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับ เม็ดอาร์คเดิมนะครับประตูหน้าซ้ายนะครับ ดูแบบช้าๆนะครับแบบละเอียดละเอียดนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะครับ ดูแบบละเอียดกันเลยนะครับคันนี้ ซื้อรถที่นี่มั่นใจได้ครับ ด้านหลังนะครับกว้างมากนะครับสามารถใส่ของได้เยอะมากนะครับ เม็ดอาร์คด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ฝั่งขวานะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับรอยน้ำเดิมนะครับ ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับคันนี้ นะครับด้านหลังนะครับ เม็ดอาร์คอยู่ครบ การันตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับ